สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับ เพราะว่าพี่ๆทางสปปลาวนะครับแล้วก็พี่ๆทางช่องทาง YouTube ด้วยกันนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับ กลับมาพบกับบ่าวหลองนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับเป็นสูตรเลขตารางนะครับผม พี พี เอฟ ซี เนาะในงวดที่แล้วสูตรเลขตารางก็ เข้าหนึ่งห้านะครับพี่ๆเนาะเข้าหนึ่งห้าตรงๆนะครับผม ขาดแต่เจ็ดนะครับถ้ามีเจ็ดมานี่ก็น่าจะแตกทั้ง ทั้งบนทั้งล่างของ ไอแนวทางชุดหกตัวนะครับเนาะแปดเจ็ดนะครับเนาะแปดเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะขาดแค่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับในงวดที่แล้วนะครับผม ครับก่อนไปรับชมแนวทางในวันนี้นะครับมีคำเตือนเช่นเคยนะครับผม ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ตัวเด่นในวันนี้นะครับผมตัวเด่นในวันนี้เลขกำลังวัน มีเก้านะครับ มีแปด มีห้านะครับ แล้วก็มีเจ็ด แล้วก็มีหนึ่ง มีสี่นะครับ แล้วก็มีสองนะครับผม มีสี่มีแปดมีเก้ามีหนึ่งมีเจ็ดมีห้ามีสองนะครับสำหรับเลขกำลังวัน ส่วน จับคู่สี่ตัวนะครับชุดสี่ตัว แปดเก้าแปดห้านะครับ เก้าสี่สองห้านะครับผม ส่วนสามตัวนะครับ เก้าแปดสอง แปดสองห้า แปดเก้าหนึ่ง แล้วก็แปดแปดเจ็ดนะครับผม ส่วนชุดสองตัวนะครับ เด่นชุดสองตัวก็จะมี เก้าแปด แปดแปด ห้าสอง สองสี่ ห้าเก้า เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แล้วก็ห้าแปดนะครับ ส่วนตัวรองนะครับผม ตัวรองก็จะมีสี่คู่นะครับ เจ็ดห้า หนึ่งเก้า สี่แปด แล้วก็สองหนึ่งนะครับผม ขอเพิ่มอีกตัวนะครับ พี พี เอฟ ซี ขอเพิ่มอีกคู่เนาะ แปดเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วออกเลขหน้านะครับ งวดนี้ไม่แน่อาจจะอยู่ท้ายนะครับผม นี่นะครับผม ก็ลองพิจารณารับชมนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะนะครับ ชื่นชอบค่อยเอาไปเปลี่ยนแนวทางนะครับ รับชมแล้วบ่ถูกใจก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่ชื่นชอบส่วนตัว สามตัวก็จะมี แปดเก้าหนึ่ง นะครับ แปดสองห้า นะครับผม ส่วนสองตัวที่ชอบ เก้าแปด ห้าสอง ห้าเก้า แปดหนึ่ง ส่วนตัวเด่นรองนะครับผมเด่นรอง เด่นรองที่ชอบก็จะมี หนึ่งเก้านะครับ แล้วก็สองหนึ่ง นะครับ ในเด่นหนึ่ง ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น ในงวดนี้ ชอบที่สุดคือแปดนะครับในงวดนี้นะครับผม แปดกับเก้านะครับผม แล้วก็ห้านะครับผม เด่นแปดเนาะเด่นแปดเด่นห้า นะครับ เด่นตัวเดียวเนาะฟันตัวเดียวนะครับ ฟันตัวเดียวคือแปดนะครับผม เนาะถ้าชื่นชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับพี่ๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็รอลุ้นพร้อมๆกันนะครับเนาะว่า จะไปต่อหรือว่าจะหลุดนะครับเนาะในงวดนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆ ก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเช่นเคยนะครับ บ่าวหลองก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนเนาะมีโชคลาภทุกๆแนวทางของวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ